เลือกมาเสาแรกบอลเลยมาแถวสองนพล อ่าเก็บได้ของวีรวัฒน์ให้มาที่เดวิสันโอ้โหติดเซฟครับ อนัตพงศ์ครับ อนัตพงศ์กับคุณคู่นี้คู่นี้เลยครับโอ้โหคู่แลนดิสใจ ว่าคุยกับฝั่งของกจภูมิแล้วก็ภูเบศแล้วให้ครับเป็นจุดโทษ ถอยมาไกลของทางเดนิสแล้วซัดเต็มข้อโอ้โหเฉียบขาดมาครับ หนึ่งศูนย์ ที่โคราชขึ้นนำเลือกมาเสาสองนะโค้งมาพอแถวสองยิงสวนของทางคาราบูเอฟองไว้ฉลับ
ยกบล็อกแบบนี้นี่ ก็เลยเป็นเหตุว่ามีมูลเลยนะครับ
ดูแล้วก็ ชี้เหมือนกันครับเนี่ยครับ ลองจิ้วแล้วครับด้วยเท้าขวาของเขาก็เฉียบขาดเหมือนกันหนึ่งหนึ่งครับขอนแก่นตีเสมอได้
อื้อหือ
ไม่ได้มองเดนิเอลแล้วครับเลือกไปที่ณัฐวุฒิอาณัฐวุฒิได้บรรจงลูกนี้ก็ สองหนึ่ง ที่โคราชขึ้นนำอีกครั้งแล้วครับโอ้โห สายสุดไม่มีมาครับย้อนมาขวาให้กับเกรกโคล่าอาครับเกรกเอาลงพื้นได้ แล้วเปิด มาเข้าเหลี่ยมของทางเดนิเอลโอ้โห สามหนึ่ง ที่โคราชได้ประตูทิ้งห่างออกไปแล้วครับ ปานเดชาไม่ไหวแล้วครับแล้วก็จบเกมเป็นที่ว่าโคราชก็ทำได้แล้วครับ
โอ้ก็กลับมาชนะในบ้านได้เป็นเกมแรกในรอบ สี่ นัดนะครับ